Once upon a good day กาลครั้งหนึ่งณวันดีๆ พี่มีเรื่องเล่า จนกว่าจะเป็นเรา อี พี หนึ่ง สลิตากำลังจบม สาม ตะสลิตานั่งอยู่บริเวณที่พักรอของผู้โดยสาร ไม่ห่างจากประตูขึ้นเครื่องบินที่จะเปิดบริการอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า ตาจดจ่ออยู่กับเกมบนเครื่องเล่นแบบพกพา นิ้วเคลื่อนสัมผัสปุ่มต่างๆบนคอนโซลอย่างคล่องแคล่ว ขับให้ตัวละครของเขาไล่ล่ามอนสเตอร์ในดินแดนดิสโทเปียอย่างห้าวระห่ำ ฝ่าม่านหมอกอาวุธชีวภาพด้วยหน้ากากกันแก๊สพิษ สยบกองพันทมิฬด้วยธนูกลอัตโนมัติ ใช้เวลาและแต้มสะสมจากการครอบครองมอนสเตอร์จำนวนมาก แลกพลังชีวิตและไอเทมเด็ดๆ เขาคว้าชัยด้วยไอเทมประดามีมาหลายด่าน ครึ่งค่อนทางจนใกล้เป้าหมาย นายพลเหล็ก วายร้ายหลักเบื้องหลังกลียุคทั้งมวลของดิสโทเปีย ซ่อนเร้นกายในหอคอยบัญชาการ สลิตามุ่งหน้าฝ่าฟันไปจนถึงตัวมันบนชั้นสูงสุด ฟาดดาบอะตอมสุริยะไอเทมสุดท้ายลงบนร่างจอมวายร้าย กายนายพลเหล็กคล้ายหลอมเหลว ไหลวูบวับราวกระแสไฟฟ้า กระจัดไปทุกทิศทาง แล้วแทรกซึมหลุบหายลงสายเคเบิลอันสลับซับซ้อนจำนวนมากที่เชื่อมต่อกับหน้าจอขนาดใหญ่เท่าผนัง จอสว่างวาบในทันที ใบหน้านายพลเหล็กปรากฏขึ้นบนจอยักษ์ มันหัวร่อลั่นคำราม ข้าคือระบบ มันประกาศสัจจะอันน่าสะพรึง นายพลเหล็กฆ่าไม่ตายด้วยไอเทมใดๆ มันคำรามอีกหน สั่งฝูงซอมบี้กระหายเลือดกองหนุนของมัน รุกล้อมสลิตาอย่างไม่ทันตั้งตัว เขาถอยร่น สะบักสะบอม พลังชีวิตลดวูบใจหาย กระเสือกกระสนมุ่งกับโกดังร้างฐานลับของตน เขากัดฟันฝืนซัดเซคืบไปข้างหน้า พลางกวาดตามองหามอนสเตอร์สักตัวสองตัว หวังแต้มต่อ เชื้อระบาดซอมบี้คลั่งติดต่อแพร่กระจายสู่ประชาชนในบริเวณนั้นอย่างรวดเร็ว ผ่านกระแสไฟฟ้าในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เปลี่ยนประชาชนเป็นผีคนเป็นหิวเลือดทันที ซอมบี้หน้าใหม่เพิ่งเป็นหมาดๆกรูเข้าหาเขาทุกทิศทาง ที่สุด เขาก็เสียท่าเป็นผู้ถูกกลุ่มรุมทำลายก่อนถึงฐานลับของตน พลังชีวิตเป็นศูนย์
Game over.
คำขาดเรียบง่ายปรากฏขึ้นบนจอภาพ โดยมีหน้ากระหยิ่มยิ้มเหี้ยมของนายพลเหล็ก และลูกสมุนเรียงรายเป็นฉากหลัง ตัวเครื่องอุ่นขึ้นเหมือนอารมณ์ แม้หงุดหงิด เครื่องเล่นเกมแบบพกพาเพิ่งซื้อมาใหม่เอี่ยม สลิตาวางมันลงที่จุดชาร์จแบตเตอรี่ใกล้ๆอย่างระมัดระวัง เสียบสายชาร์จ พักสายตา ผ่อนคลายอารมณ์ อาคารเทียบเครื่องบินทอดยาวสุดลูกหูลูกตาไปทั้งสองด้าน บานกระจกใสสี่เหลี่ยมจัตุรัสจำนวนมากต่อเรียงจรดแฉกผ้าใบด้านบนกอบกันเป็นอาคารทรงไข่ไก่ เปิดมุมมองให้กว้างไกลขึ้น สลิตาลุกขึ้นบิดขี้เกียจ รีดความเมื่อยขบออกจากร่างกาย พลางมองผ่านผนังกระจกจากจุดที่พักรอผู้โดยสาร สำรวจสภาพภายนอกอาคารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ฟ้าขมุกขมัวด้วยเปลวฝุ่นที่ซ่อนอยู่ทุกซอกทุกมุมในอณูอากาศ เข้าเดือนพฤศจิกายนแล้ว แต่การอาศัยในปริมณฑลนครหลวงของประเทศทำให้เขาแทบไม่เห็นความแตกต่างของฤดูกาล ยังคงร้อน ฝน ฝุ่น สลับกัน สลิตาไอแห้งและเจ็บคอทุกเช้า สิวเห่อตลอดไปและป่วยบ่อยตลอดกาล จนเมื่อเขาไปเรียนภาษาอังกฤษภาคฤดูร้อนที่ต่างประเทศ แม้เพียงระยะสั้นๆ สลิตากลับตื่นเช้าอย่างสดชื่น สิวเห่อจางลงและไม่ป่วยเล็กๆน้อยๆเหมือนเคย จึงเรียนรู้ว่าที่จริงเขาไม่ใช่คนสุขภาพไม่ดีตั้งแต่เกิด มลพิษต่างหากที่รบกวนภูมิคุ้มกันของเขาอยู่ทุกวัน เขาเคยคิดฝันเป็นเล่นว่าคงจะดีถ้ามอนสเตอร์ที่เขาไล่ล่าในเกมแลกเป็นไอเทมกันฝุ่นพิษในชีวิตจริงได้ ช่างน่าโมโหเมื่อซ้ำร้าย ร่างพระราชบัญญัติคุณภาพอากาศถูกลุงแป๊ะนายกรัฐมนตรีคนก่อนดองไว้เป็นปี เมื่อเปลี่ยนนายกแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าร่างกฎหมายดังกล่าวจะถูกดันกลับเข้าสภาทำให้ปัญหาฝุ่นพิษยังไม่ได้รับการแก้ไขที่ต้นเหตุสักทีนอกจากนั้นการแก้ปัญหาของราชการยังคงเป็นการฉีดน้ำไล่ฝุ่น ซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็ออกมาแย้งว่าใช้ไม่ได้ผลกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีอนุภาคเล็กมากๆ แต่มิวายเอางบประมาณไปละลายน้ำฉีดไล่ฝุ่นอยู่เรื่อยไป จนเขานึกขัน ประเทศนี้ฉีดน้ำเพื่อไล่อยู่สองสิ่งกระมัง คือฝุ่นและประชาชนที่ชุมนุมเรียกร้องสิทธิตน จะว่าไปแล้ว ประเทศที่สลิตากำลังไปพำนักอีกหลายปีต่อจากนี้ รัฐบาลของเขามีมาตรการและแผนระยะยาว เพื่อดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง จนเป็นต้นแบบที่ดีด้านสิ่งแวดล้อมติดอันดับต้นๆของโลก หนึ่งในนั้นคือ กฎหมายควบคุมมลพิษจากหมอกควันข้ามแดน เขาเคยอ่านปัญหาหมอกควันพิษข้ามพรมแดนเป็นปัญหาเรื้อรังของประเทศสมาชิกอาเซียนเรื่อยมา จนเมื่อคริสตศักราช สองพันสิบสาม อินโดนีเซียเกิดเหตุไฟป่าครั้งใหญ่ โดยมีสาเหตุจากการเผาในอุตสาหกรรมเกษตรปลูกปาล์มน้ำมัน มีชาวอินโดนีเซียมากมายต้องเดือดร้อนและล้มตาย ไฟป่าครั้งนั้นยังส่งผลกระทบเป็นหมอกควันพิษลอยข้ามมายังประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์ และจังหวัดทางภาคใต้ของประเทศไทย ปีต่อมา สิงคโปร์ประกาศใช้กฎหมายป้องกันมลพิษข้ามแดน โดยมีแกนหลักสำคัญ คือการบีบให้ภาครัฐของประเทศบ้านใกล้เรือนเคียง ปรับปรุงมาตรการแก้ปัญหาไฟป่า และบังคับใช้กฎหมายจัดการนายทุนที่รับซื้อผลผลิตที่ได้จากการเผาพื้นที่การเกษตร สลิตาคิด โคตรเอา แม้สุ่มเสี่ยงมีข้อพิพาทกับประเทศเพื่อนบ้าน แต่รัฐบาลของเขาก็กล้าหาญมากเมื่อต้องปกป้องประชาชนของตน ใช่สิ ปัญหาเรื้อรังก็เพราะมันไม่สามารถแก้ได้ง่ายๆเพียงการร้องขอความร่วมมือจากพวกที่ไม่มีสำนึกรับผิดชอบ เช่นนั้นก็คงไม่เป็นปัญหาเรื้อรังแต่แรก ความร่วมมือที่ดีที่สุดของอาเซียนคงเป็น ประเทศสมาชิกต่างผลักดันกฎหมายทำนองเดียวกันผนึกกำลังจัดการตัวต้นเหตุมลพิษทางอากาศ ปีที่แล้วเขาตื่นเต้นมากเมื่อได้ข่าวว่าร่างพรบคุณภาพอากาศที่ผลักดันโดยการเข้าชื่อของประชาชนไทยเรือนแสนมีต้นเค้ามาจากกฎหมายของสิงคโปร์และกฎหมายแก้ปัญหามลพิษทางอากาศที่มีประสิทธิผลของประเทศอื่นๆผสมอยู่ด้วย สาเหตุฝุ่นพิษในประเทศไทยเกิดจากควันพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม โรงไฟฟ้า โรงกลั่นน้ำมัน ฝุ่นละอองจากการก่อสร้าง และไอเสียจากรถยนต์ แต่ต้นเหตุหลักที่ทำให้ปัญหาฝุ่นพิษในประเทศไทยวิกฤตที่สุดในอาเซียน ก็คือหมอกควันจากการเผาในอุตสาหกรรมการเกษตรทั้งในประเทศและจากประเทศเพื่อนบ้าน สัมปทานการปลูกพืชไร่บางชนิดเพื่อแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ในประเทศเหล่านั้น เป็นที่เปิดเผยว่ามีนายกิจ คนไทย เจ้าสัวแห่งอภิกิจปศุสัตว์ บริษัทผู้ผลิตอาหารสัตว์ และบริการอุตสาหกรรมปศุสัตว์ครบวงจรเจ้าใหญ่ที่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นผู้ถือสัมปทานอยู่ ส่วนลุงแป๊ะ พลโทประหัตถ์ นายกคนก่อนที่ใครๆก็รู้ว่าเขาสนิทสนมเข้านอกออกในคฤหาสน์หรูของนายกิจราวกับเป็นบ้านตัวเอง อภิกิจปศุสัตว์ยังเป็นหนึ่งในรายชื่อผู้สนับสนุนหลักแสดงออกว่าชอบกินอาหารเหลาในข่าวอื้อฉาวโต๊ะจีนสามร้อยล้านพรรคลุงแป๊ะ เพราะอย่างนั้นเขาย่อมอ้างสารพัดเหตุที่จะไม่นำร่างพรบคุณภาพอากาศเข้าสภาและทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ประกาศใช้กฎหมายที่จะมาไล่ทุบธุรกิจนายกิจอย่างแน่นอน หนึ่งปีที่ผ่านมาความหวังที่จะได้หายใจในอากาศสะอาดจึงกลายเป็นฝันค้าง สลิตาตรวจเช็คสัมภาระของตัวเองซ้ำเป็นครั้งที่ร้อย ทบทวนข้าวของข้างใน กระเป๋าเดินทางของเขาอัดแน่นด้วยขนมนมเนย เครื่องเขียนใหม่ หนังสือนวนิยายออกใหม่ เสื้อผ้าใหม่ แฟชั่น วาย ทู เค ที่กำลังฮิต เขาซื้อของทั้งหมดนั้นจากเงินขวัญถุงที่ญาติผู้ใหญ่รวบรวมให้เป็นรางวัลความสำเร็จ เครื่องเล่นเกมแบบพกพานั่นก็ด้วย ส่วนหนังสือติวสอบและน้องเน่าที่ห่อไว้ด้วยชุดนอนซ่อนในชั้นซิป เขาหยิบโทรศัพท์มือถือมาตรวจเช็คข้อความจากเพื่อน สำรวจรอบๆกายและเนื้อตัวอย่างเบื่อหน่าย มองเล็บตัวเองที่เคลือบด้วยเจลสีและประกายสดใส หวนนึกถึงวันที่เขารู้ผลการสอบสัมภาษณ์ชิงทุนการศึกษา สลิตาเป็นหนึ่งในผู้ได้รับเลือก เขาจึงไม่ต้องกลับไปเรียนต่อเทอมสองที่โรงเรียนเดิมอีกแถมมีเวลาอีกเดือนกว่าเพื่อดื่มด่ำเสรีภาพ สิทธิในเนื้อตัวร่างกายของเขาเอง สิทธิในการเรียนรู้คุณค่าและวิถีแห่งตน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาบุคลิกภาพและเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เขาฉลองด้วยการปฏิวัติรูปลักษณ์ตัวเอง เริ่มจากทำเล็บเจลสีเป็นอันดับแรก สลิตาเลือกสีเล็บชมพูนมเย็น เหลื่อมกับสีม่วงดอกไวโอเลต ไล่ระดับสีกันแบบออมเบร เลือกเรซินชิ้นเล็กๆสีขาว รูปปีกนก ดวงอาทิตย์และดอกไม้ บอกช่างอย่างจงใจให้ประดับพวกมันบนนิ้วชี้ นิ้วกลางและนิ้วนางข้างซ้าย ชิ้นละนิ้ว ช่างทำให้อย่างใจนึก พร้อมโรยผงกากเพชร ตบเบาๆจนผงเพชรเนียนบางเบา เหลือพรายบนปลายเล็บ เคลือบทับด้วยเจลใสอีกชั้นหนึ่ง เพิ่มมิติรับแสงตกกระทบกระท้อนยามขยับนิ้ว และเมื่อนิ้วทั้งสามของเขาชูชิดขึ้นเหนือศีรษะ สี่วันก่อนการเดินทาง เขาและเจนนบ เพื่อนอีกคนที่สอบติดทุนเดียวกัน เพิ่งกลับจากเรียนพิเศษภาษาอังกฤษมาร่วมชุมนุมเรียกร้องทวงคืนรางวัลให้ครูสุธี ศิลปินดีเด่นสาขาทัศนศิลป์ประจำปีนี้ ที่เพิ่งมีข่าวว่าถูกริบรางวัลศิลปินดีเด่น และยังโดนพรบคอม เพราะโพสต์วิจารณ์ลุงแป๊ะอย่างดุเดือด เรื่องการใช้กฎหมายสกัดคู่แข่งทางการเมืองจนลี้ภัยไปเมื่อต้นเดือน ครูสุธียังเคยวิพากษ์การปราบปรามผู้ชุมนุมที่เป็นเยาวชนด้วยความรุนแรงไปเมื่อต้นปี เขาใช้แสงจากการเป็นศิลปินคนดัง ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้การชุมนุมเพื่อประชาธิปไตยอย่างต่อเนื่อง ครูจึงเป็นที่รักนับถือของใครหลายคนที่ออกไปเรียกร้องสิทธิ์ สลิตาและเจนนบติดตามสถานการณ์การชุมนุมจากข่าวสารที่เพื่อนๆในสังคมออนไลน์ส่งต่อกัน จนมายืนอยู่ใจกลางการชุมนุม ประชาชนมาร่วมชุมนุมอย่างเนืองแน่นหลายร้อยคน บางชูป้าย เซฟครูสุธี และป้าย คนอย่างแป๊ะได้เชิดชู ทำไมครูสุธีไม่ได้ อีนบ เพื่อนของเขาก็มี prop มาเหมือนกัน อีนบชูแท็บเล็ตตัวเองที่มันเพิ่งพิมพ์ข้อความตัวโตเห็นชัดเจนลงไปว่า ครูสุธีพูดแทงใจดำมึงหรือแปะ สลิตายืนชูสามนิ้วอยู่ข้างๆเพื่อน ชมชอบความกวนตีนของมัน ช่างภาพคนหนึ่งกดชัตเตอร์ จับภาพนิ้วมือของสลิตาที่ชูเด่นท่ามกลางผู้ชุมนุม โดยมีฉากหลังเป็นป้ายประชาสัมพันธ์ ภาพของพลโทประหัตอดีตนายกสวมชุดข้าราชการเต็มยศ ในมือชูรางวัล บุคคลทรงคุณค่าแห่งปี ที่เขาเพิ่งได้รับหลังลงจากตำแหน่ง สำนักข่าวส่งมันขึ้นเป็นภาพหน้าหนึ่งข่าวร้อนประจำวัน และถูกอ้างอิงในสื่อสังคมออนไลน์เกือบทุกสำนักอย่างรวดเร็ว กลายเป็นภาพจำของเหตุการณ์ชุมนุมครั้งนั้นไปโดยปริยาย เด็กเปรตเล็บเจล หลู่เกียรติวีรบุรุษของชาติ สื่อสังคมออนไลน์ฝ่ายสนับสนุนเผด็จการ พาดหัวข่าวอย่างย่ามใจไม่เกรงความผิดฐานหมิ่นประมาท นายตติยะ ผู้ดำเนินรายการข่าววันนั้น บรรยายความตอนหนึ่งว่า มันจงใจชูนิ้วเย้ยหยันรางวัลอันทรงเกียรติที่ท่านอดีตนายกได้รับ ความโกรธแค้นกระพือเหมือนไฟลามทุ่ง วันต่อมา อีเด็กเปรตเล็บเจล กลายเป็นฉายาของเขาทันที เห็นเล็บก็รู้ว่าแรด มีผัวก่อนมีอนาคตแน่นอน สลิตา ยกให้เป็น Comment of the Day ของวันถัดมา เมื่อเขาเช็คกระแสข่าวการชุมนุม ถ้าเป็นลูกกูนี่ กูจะเฉดหัวออกจากบ้านให้มันอดตายข้างถนน สลิตาบังเอิญเจอคอมเมนต์นี้ เขาอ่านมันแล้วสะท้อนใจ นึกถึงป่านที่รู้จักกันในม็อบม.สามเหมือนกันกับเขา ป่านโดนพ่อแม่ไล่ออกจากบ้านจริงๆ เพราะทัศนะการเมืองไม่ตรงกัน ไม่มีเงิน ไม่มีข้าวกิน ไม่มีที่ซุกหัวนอน สัตว์จะทอดทิ้งลูก ก็ต่อเมื่อมีเหตุจำเป็นเรื่องความอยู่รอด กฎธรรมชาติเป็นเพียงกฎเดียวในโลกของสัตว์ ทำหน้าที่คัดสรรผู้อยู่ต่อและผู้ต้องตาย แต่คนมีกฎคน แม้ประเทศไทยใช้กฎหมายคุ้มครองเด็กฉบับเดิมมา ยี่สิบ ปี มีบทลงโทษทั้งทางแพ่งและทางอาญา สำหรับผู้ใหญ่ที่ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี แต่สำหรับผู้ใหญ่ที่ทอดทิ้งเด็กที่โตกว่านั้น มีเพียงบทลงโทษทางแพ่ง เพราะกฎหมายไปให้ความสำคัญกับการทารุณกรรมเด็กมากกว่า แต่ไม่ว่าจะยึดตามกฎหมายใด ป่านก็ยังถูกนิยามว่าเด็กอยู่ดี ยังต้องการความรักเอาใจใส่ และปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตจากผู้ปกครอง เพราะเด็กมีความสามารถในการพึ่งพาตัวเองได้เพียงจำกัด คนที่ทอดทิ้งลูกได้ลงคอเป็นคนแบบใด แล้วคนเราจะกล้าทิ้งลูกในไส้ เพราะรักคนอื่นมากกว่าได้จริงๆหรือ เขาครุ่นคิด คอมเมนต์ใหม่ผุดขึ้นข้างใต้เพื่อโต้ตอบ ใช่ครับ เด็กมันมักใหญ่ไฟสูง ควรโดนข้อหาจาบจ้วงท่านนายก อีกคอมเมนต์ผุดตามมา จวบจ้าบน้องเขาทำไม สลิตาหลุดขำ ลุงแป๊ะต่างหากที่ตีตัวเสมอน้องเล็บเจล อยากให้เปิดวาร์ปน้องเขาหน่อยอะครับ มันต้องโดนล่าหัว ช่วยกันหาตัวมันอีเด็กเปรต นี่เรายังอยู่ในยุคกลางล่าแม่มดกันอยู่หรือนี่ โอ้ย กะอีแค่เด็กคนนึง ต้องอาฆาตมาตร้ายมันขนาดนี้กันเลยเหรอ และอีกคอมเมนต์ มาอ่านแล้วก็ท้อ นี่เหรอเมืองพุทธ สลิตาพยายามมองหาคอมเมนต์ที่อภิปรายความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นกับครูสุธี แต่กลับมีจำนวนน้อยนิด กลืนหายไปกับคลื่นคอมเมนต์เกี่ยวกับภาพข่าว ซึ่งก็คือตัวเขาเอง สลิตาถอนใจ การชุมนุมเซฟครูสุธีถูกเบี่ยงประเด็นเหมือนข่าวการเมืองอื่นๆ สื่อกระแสหลักให้แสงเล็บเจลของสลิตามากกว่านิติสงครามที่รัฐกระทำต่อสุจริตชนเช่นครูสุธี เขาคิด เป็นเพราะสื่อไม่กล้าหาญพอ หรือเป็นประชาชนเองที่หวาดกลัว คนชอบวิจารณ์เรื่องไม่เป็นเรื่อง เพราะมันปลอดภัยมากกว่าจะเสี่ยงวิพากษ์อำนาจที่เหนือกว่าตน มึงนี่นะ จะเดินทางอยู่แล้วดันก่อเรื่อง อาราม ลุงของเขาตะเบงเสียงดังลั่นบ้าน ลุงแวะมาเยี่ยม แล้วเผอิญเหลือบเห็นเล็บเจลของสลิตา ความจึงแตก ไอ้ครูสุธีมันรนหาที่หมิ่นลุงแปะ โดนคดีก็สมน้ำหน้ามันแล้ว มึงกับเพื่อนมึงน่ะโดนหลอกให้ไปชุมนุม เดี๋ยวก็ตายฟรีกลางถนนหรอก ลุงด่าลั่น แล้วโกงเลือกตั้งอยู่มาสี่ปี ไอ้แป๊ะคนดีของลุงมันทำผลงานดีเด่อะไรไว้บ้าง นอกจากขุดคลองหน้าบ้านลุง กับสั่งคนฉีดน้ำผสมสารเคมีหมดอายุใส่ตาหนู สลิตาเถียง ลุงอารามไม่ยอม มึงน่ะ เป็นทาสความคิดไอ้กัน Google น่ะ มึงใช้กันเข้าไป ข้อมูลขยะทั้งนั้น พวกมันยังซ่องสุมสร้างฐานทัพลับ ล้างสมองพวกเด็กอย่างมึงให้บ่อนทำลายชาติไม่รู้ตัว ที่จริงก่อนหน้านี้ เขาเป็นหลานรักของลุง ลุงก็เป็นญาติคนโปรดของเขา เรียกได้ว่าเป็นคู่ซี้กัน ในสายตาสลิตา ลุงอารามเป็นญาติผู้ใหญ่ที่รักและภูมิใจในตัวเขาที่สุดต่อจากพ่อ ปลายปีที่แล้ว เขากับเจนนบเพิ่งชนะรางวัลโครงการรักโลก ได้ไปดูงานเมืองต้นแบบไร้ขยะที่ญี่ปุ่น ลุงดีใจมาก อาสาขับรถไปส่งเขาขึ้นเครื่อง และเมื่อรู้ว่าสลิตาสอบชิงทุนได้ ลุงก็เป็นคนแรกที่โผล่มาแสดงความยินดี ชื่นชมโพลธนาเสียยกใหญ่ ชวนคุยถามไถ่ถึงอนาคต เขาบอกลุงว่าอยากชิงทุนเรียนต่อเคมีสิ่งแวดล้อม ที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ ลุงให้กำลังใจกองใหญ่ มึงทำได้แน่ มึงเก่งระดับอัจฉริยะ และมึงหลานกู มึงท่องไว้ ฮ่าฮ่าฮ่า ลุงอร่ามเป็นผู้ใหญ่เท่ๆในสายตาเขามาตลอด จนหลังๆมา ทัศนะการเมืองของลุงทำให้เขามองความเท่ของลุงเปลี่ยนไป ลุงหลานเถียงกันเรื่องการเมืองบ่อย แต่ไม่เคยรุนแรงเท่าครั้งนี้ แต่ว่าลุงโทษไอ้กัญชาไปห้าสิบปีนะ ต้องสมัยสงครามเย็นโน่น เขาเถียงขาดใจ ถ้าใครสักคนจะเป็นมรดกการล้างสมองของไอ้กัน ก็คงเป็นลุงเองนั่นแหละ มึงเอาอะไรมาพูด มึงน่ะฟังแต่ขี้ปากไอ้พี่จ๊อบพี่แจ๊ะ รายการข่าวบ้องตื้นอะไรนั่น ไร้สาระ หัดฟังข่าวจากรายการข่าวจริงๆซะบ้าง อย่างช่องข่าวคุณตติ ลุงเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ เมื่อใดที่ทุ่มเถียงกันเรื่องการเมืองแล้ว ลุงลงเอยว่าเด็กอย่างเขาถูกหลอกใช้ สลิตารู้ดี ข่าวลือทำนองนี้มีต้นตอมาจากไหน ไอ้ตติยะ นักข่าวคนโปรดของลุงถูกคนในสังคมออนไลน์จับโป๊ะได้รายวันว่าเผยแพร่ข่าวเท็จ ตัดต่อภาพและเสียงให้ร้ายฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับอดีตนายก สลิตาเจ็บใจ มันเป็นคนที่ไม่มีค่าพอให้ลุงชื่นชมหรือปกป้องเลย ส่วนอดีตนายกนายพลเฒ่า ถึงลุงไม่ปกป้องเทิดทูนสักคน มันก็มีอำนาจล้นอยู่แล้ว อยากจะกำจัดใคร ก็ย่อมได้ตามอำเภอใจ แค่ชี้นิ้วสั่ง ลึกๆในใจเจ็บแปลบ เขารู้สึกราวกับว่าลุงรักและปกป้องคนอื่นมากกว่าตน ซึ่งเป็นหลานรัก แล้วก็เป็นหลานที่รักและเทิดทูนลุงเสมอเทียบเท่าพ่ออีกคน ก็แค่จะเล่าสิ่งที่นักข่าวขวัญใจลุง มันไม่เคยบอกลุงนะสิ ลุงแค่เป็นแฟนข่าว ไม่ต้องถึงกับให้มันจูงจมูกก็ได้ ลุงอร่ามปาซองกระดาษสีชมพูมาโดนแขนสลิตาเต็มเปา ปากเหมือนจะพูดอะไรต่อ แต่แล้วก็เปลี่ยนใจออกจากบ้านไปทันที พ่อกลับมาพอดี รับรู้อาการ เฮ้อ อีกแล้วหรือคู่นี้ สีหน้าของสลิตาทำให้พ่อต้องเข้ามาโอบไหล่ เขากัดริมฝีปาก ธนบัตรแปลกตาหลุดจากซองหล่นเกลื่อนพื้น มันเป็นเงินสิงคโปร์ดอลลาร์จำนวนมากทีเดียวที่ถูกปาใส่เขา มิน่าถึงได้รู้สึกเจ็บ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินแต่งกายด้วยชุดเกบาย่าเข้ารูปกลุ่มหนึ่ง เดินผ่านสลิตาตรงไปยังประตูเรียกผู้โดยสาร ใกล้เวลาเปิดประตูเต็มที เขาควรเตรียมตัว มือใครคนหนึ่งโบกผ่านหน้าของสลิตาไป เขาสะดุ้งหลบก่อนสบถหยาบเมื่อเห็นว่าใคร เจนนบในชุดกางเกงยีนขาม้ากับเสื้อครอปคอกว้าง เผยให้เห็นแผ่นอกบางผอม ผมม้ารองทรง ถ่ายรองหวีเรียติ่งหูทำให้ดูคอระหง มันสะบัดผมสั้นกุดแซงทัดหูเป็นเชิงอวดชุดของมัน อินนบมึงทำกูเกือบแย่วราด สลิตาด่ารอดไรฟัน เจนนบป้องปากใส่จริตหัวเราะอย่างชอบใจ พลางลากสัมภาระของมันมารวมกับของเขา และจ่อมก้นลงที่นั่งถัดกัน โถ อีเล็บเจลขวัญอ่อน มึงจะราดเพราะชุดกูเปรี้ยวใช่ไหม มันจีบปากจีบคอ ถุย แล้วมึงก็อย่ามาหลู่เกียรติเล็บเจลกู เล็บเจลมึงเป็นเซเลบไปแล้ว มันสวยและดังกว่าเจ้าของอย่างมึงซะอีก อ่ะ อย่างน้อยมึงก็ชม เล็บกูสวยจนลุงปรามไม่เห็นแล้วถึงกับร้องลั่นบ้านเลยล่ะ เขาร้องด่ามึงลั่นบ้านนะสิไม่ว่า มันยังหยอก หลายอย่างประเดประดังเข้ามาในใจ สลิตาเริ่มร้องไห้สะอึกสะอื้น พรั่งพรูถ้อยคำที่ไม่เป็นความ มันเจ็บเหมือนกันที่เจอคอมเมนต์ใจร้าย แต่การรู้สึกไม่ถูกรักจากคนที่เคยรักเอ็นดูอุ้มชูกันมา มันทำให้เขากลั้นมวลอารมณ์ก้อนใหญ่นี้ไม่ไหวอีกต่อไป <laughs> เขาร้องเสียงดัง เจนนบตกใจ ตะ มึงเบาได้เบา กูพูดแรงไปเหรอ กูขอโทษนะ สลิตาได้แต่ส่ายหน้า พยายามกลั้นเสียงสะอึกสะอื้นของตัวเอง อ๋อ กูเข้าใจละ อีดอก อีเฟื่องฟ้าชบาชงโค ทำกูตกใจ มึงทะเลาะกับคนโปรดมึงมานั่นเอง ลุงไม่มาส่งกู สลิตาสะอื้นพูดอู้อี้ รู้สึกราวกับว่าลุงรักเขาน้อยลงทุกที คิดไม่ถึงว่าความรักของลุงอร่ามที่ให้หลานคนโปรดอย่างเขาจะลดลงได้จริงๆ จนวันนี้ เจนบโอบไหล่ ปล่อยให้สลิตาพิงอก นบอยู่ข้างพี่ตานะคะ เสียงมันดัด น้ำหูน้ำตาของสลิตาไหลชุ่มเสื้อจนอีกฝ่ายรู้สึกได้ เสื้อกู อีสโหนน้อยเหมยหัวสเลเต มึงหยุดดิ สลิตากลั้นขำ สะอื้นด่าเพื่อน เคาน์เตอร์ประตูขึ้นเครื่องเปิดแล้ว ผู้โดยสารทยอยเข้าไป น้ำตาสลิตาแห้งแล้ว เจนนบปลอบประโลมให้ความทุกโศกของเขาคลายลง มันคือเพื่อนคนเดียวที่ไม่เคยเบื่อฟังทุกเรื่องของเขา พวกเขารวบรวมข้าวของสัมภาระ ก่อนไป สลิตาใช้มือขวารวบผม ปัดออกจากใบหูซ้าย ส่งโทรศัพท์มือถือให้เพื่อน เจนนบกดชัตเตอร์ ถ่ายภาพด้านหลังใบหูของสลิตา แล้วคืนโทรศัพท์ให้เจ้าของ สลิตากดส่งภาพถ่าย และพิมพ์ข้อความไปยังแอปพลิเคชัน บัญชีปลายทาง อาราม กูบอกให้มึงง้อลุง ไม่ใช่กวนตีนเขา เจนนบถอนใจ กูก็ง้อลุงอยู่นี่ไง สลิตาบอก รูปถ่ายรอยสักคำว่า Solitaire มีรูปเอดโพธิ์ดำแทนตัวโอ บนกกหูซ้าย ข้างที่เขามักรวบผมทัดหูเสมอ Solitaire เป็นชื่อเกมคอมพิวเตอร์ที่ลุงกับพ่อชอบเล่นสมัยเมื่อยังหนุ่มน้อย พอมีหลาน มีลูก แล้วเลยอยากเอามาตั้งชื่อเด็ก ช่วยกันหาคำไทยที่เสียงฟังคล้ายกันมาตั้งเป็นชื่อคน สิ้นคิดชะมัด มันกลายเป็นเรื่องเล่าขำขันประจำตัวที่เขาไว้ใช้แนะนำตัวเองกับเพื่อนต่างชาติ สลิตากดส่งข้อความ ตะรู้ ลุงต้องชอบ อย่าด่าแรง ฮ่าฮ่าฮ่า เขาสวิตช์ไปอีกแอปพลิเคชัน อัปเดตสตอรี่ด้วยรูปรอยสัก แคปชั่น Solitaire เกมที่ต้องเล่นคนเดียว สลิตาได้แต่หวังว่าเขาจะไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวนานเกินไป ก่อนบิน ลุงอาราม
ฮ่าฮ่าฮ่าเสียดายติดงานไม่ได้ไปส่ง ถึงแล้วไลน์บอกด้วย
เช้าวันถัดมา ข่าว ออกหมายจับเล็บเจลละเมิดอดีตนายก คอมเมนต์ กดสั่งพิซซ่า คอมเมนต์ หมายเรียกไม่เคยเห็น หมายจับมาแล้ว ตำรวจทำงานไวมาก กูประชด คอมเมนต์
ช่างภาพต้องโดนด้วย
จังหวะมันเหมือนจงใจ เตรียมกันมาแน่ๆ คอมเมนต์
ไอ้สัส
ประเทศนี้มึงต้องอยู่ให้ถูกจุดถูกมุมกล้องนะ ถ้าใครถ่ายภาพมึงออกมาเหี้ย มึงไปนอนคุก คอมเมนต์
ทั้งชาติ
ไม่ออกไปจากประเทศนี้ก็เข้าไปอยู่ในคุกละกัน คอมเมนต์
ว้าว บ้านเมืองนี้อะไรก็เป็นไปได้ว่ะ แค่มีอำนาจ สงสัยเลย ถ้าใครด่าอีหนุ่งหนิงหมาไอ้แปะ ก็คงโดนคดีได้เหมือนกัน
คอมเมนต์ถัดมา
ถ้าเด็กคืออนาคตของชาติ ประเทศนี้แม่งไม่มีอนาคตแล้วนะ ทำลายอนาคตของชาติรายวัน
พ่อ เห็นข่าวหรือยัง เดี๋ยวพ่อโทรหา อาราม
ไอ้แปะ มันกล้าทำหลานกู ลุงกับพ่อคุยกันแล้ว
เดี๋ยวทางนี้จัดการให้ ไม่ต้องห่วงนะ ตั้งใจเรียน เจนนบ
มึง
จบแล้วนะคะ กดติดตามรูปกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดฟัง ซีรีส์จนกว่าจะเป็นเรา หรือนิทานและเรื่องสั้นสำหรับคุณหนูๆและคนทุกเพศทุกวัย พอดแคสต์เล่าวรรณกรรมไว้ฟังกันทั้งครอบครัวจากช่อง Once Upon a Good Day พบกับตอนใหม่ณวันดีๆ สำหรับวันนี้ Have a good one นะคะ Bye.